เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับพวกเรานะครับในโปรเจกต์
Lucky Block
โปเกมอน
โอ้โหโคตรพร้อมกันเลยเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห
โปเกมอน
วันนี้อยู่พวกเราในโปรเจกต์
Lucky Block
ลัคกี้บ็อก
บอก
มันดูแบบเหมือนมันเที่ยวแบบแรงไม่มีเอาใหม่อยู่ในโปรเจกต์
Lucky Block โอ้โห ไว
นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้อยู่ในโปรเจกต์ Lucky Block ครับสู้กับพวก สัตว์ประหลาดนะครับต้องบอกว่า part แรก part สองว่าคุณพี่มันอ่อนไปมันน้อยไปรอบนี้ครับ
จัดเต็มให้เลย
เรามา 4คนครับผมเราจัดสัตว์ประหลาดทั้งหมด4อย่างใน Mutant ครับผมแต่ทั้งหมด
กูยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
นะฮะ20ตัว
เฮ้ยลื่น
นะฮะทั้งหมด20ตัวนะครับเยอะมากเราจะปล่อยพร้อมกันนะครับแต่ทั้งหมดนะครับดูนะครับผมว่าเรามี Lucky Block เท่าไหร่ครับผมดูครับวนไปดูครับโอ้โห
ไปแล้ว
น้องๆบอกว่าให้เราเนี่ยวางไว้เลยพี่โบ๊ทวางไว้เลยครับผมนะครับไม่ต้องเปิดทีละบล็อกโอเคเริ่มเลยไหมบล็อกแรกก่อนเลย
มันตีกันแล้วนะ
เล่นไงพี่สอนผมก่อนเฮ้ย
เอาทำไม
คือทุบ
มา
บล็อกได้ของพอได้พวกของดีๆได้ของเนี่ยเอาเก็บใส่ยัดเนี่ยนะยัดใส่กล่องดำเลยลุยทุบเลย
เอาเลย ไป
ทุบ
เฮ้ยทำไมมีหมูเนี่ย
โอ้ได้เพชรครับผมโอ้เพชรมาแล้วบล็อกแรก
โอ้ยได้อะไรอ่ะแร่ได้หิน obsidian นี่ดีไหมพี่
เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหปลา
เฮ้ยบองออกซิเจนดีมาก เอง
อันดีๆ
โอ้โห
โอ้โหได้ฟักทอง
อุ้ย
What the fuck
โอ้ งง
สำหรับใครที่ดูช่องผมนะอย่าเพิ่งด่าผม
งง
มาเลยมาเลยมาเลย
ว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับ
งงงง
โอ้ โอ้ได้ไข่มุก Ender มันดีไหมวะ คนไม่เคยเล่นมาเล่นนี่ไม่งงเว้ย
ได้หมา คือต้องเราต้องของฝากสัตว์ประหลาดไอ้เป้า
หินเอือแหง
เกิดอะไรขึ้น โดนอะไรอะโดนทั้งตีเหล็ก
โดนเธอจะเจอไปหัว
เราต้องเอาเอ้ยเราต้องเอาของไปตู้20ตัวนะเว้ยได้ของเดียวเก็บใส่กล่องด่วนเลยนะ
ไอ้พี่บอสช่วยผมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
พี่บอส
นิบ นิบนิบ
ครับพี่
กูโดนอะไรวะเนี่ย
ดูพี่ดิ
ไหนพี่ตรงไหนตรงไหนพี่
พี่มีละมิด
อ้าว
ป้องมีของดีเก็บใส่กล่องลำเลย
อ๋อ เห็นแล้วพี่โอ้ย
ไอ้นิบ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 ขุดนิบนิบหาที่ขุดทองก่อนขุดทองกลับไปก่อน
เดี๋ยวพี่ไม่มี pickaxe ด้วยพี่ เดี๋ยวผมเก็บของกันนะ
อุ้ยของหายหมดเลยอ่ะ
โอเคเลเวล
อ่า
ได้
ขอดูหน่อยดิ
โอ้ค้างคาวเต็มเลย
นิ บครับเราควรจะเก็บอะไรบ้างโอ้
ครับ
เก็บทุกอย่างเก็บที่เป็นของมีค่าเหล็กอะไรเงี้ย
คนเก็บทุกอย่างที่มีค่าพี่
คือเราไม่รู้อะไรมีค่าบ้างไง
เดี๋ยวใครเอาซอมบี้ออกมาเดี๋ยว
พวกอาวุธนะพี่เอ้ยโอ้โหตัวเบอเริ่มเลย
ไอเบสช่วยกูด้วย
ไหนวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ยแป๊บนึง
อะไรเนี่ย
ป้องอย่าเปิดเล่นป้อง
อุ้ย หมู
อย่าทีมแพ้โอ้โหซอมบี้ ช่วยก่อนได้ไหมนิบไปขุดพวกของจำเป็นอ่ะพวก ไอ้เนี่ยพวกเพชรอะไรอย่างเงี้ยขุดมาก่อนแล้วเก็บส
พี่ไข่
ได้พี่
กองด่วน
ผมหาพี่แก๊กแป๊บผมหาไม่เจอว่ะพี่
ใครถือเพชรอยู่วะไอ้นั่นเหรอ
ไข่มังกร
โอ้โห
เออ
นี่ดีไหมพี่
ดอก
นัดไข่มังกรไม่ดี
ไหน
เก็บของที่ไม่จำเป็นเก็บของที่จำเป็นก่อน ได้กล่องว่ะโอ้คือเก็บของมีเพชรแอปเปิลทองอู้ได้ของแล้วผม
พัง
โอ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยอ้ากูโดนเอื้อ
พี่ผมได้ลัคกี้พิงค์ด้วย
เก็บไป
ให้พิก
อะไร
โอ้
โอ้
โหเพชร14 เม็ด
โอ้ได้แอปเปิลทองคำ
เก็บเลยแอปเปิลทองคำต้องใช้ นะครับน้องถามว่า
ลุ้น
เอา
ทำไมพี่
อันนี้ลุ้น
ใส่กล่องก่อนเราใส่กล่อง
โบต้องตะโกนด้วยนะครับผม
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
มันอินกับเกมฮะมันเลยตะโกน
พี่ อินครับ
โอ้ตายเลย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 เร็วตายตาย
อ้าว
เอา
ชิปหาย
ต้อง มาตายข้าวมัวไอ้มัวบ้า
โอ้ยโอ้
ต้องบอกว่าผมเนี่ยแฟนครับผมเนี่ยแฟน
แฟนอะไรวะ
เอาอินไง
อ๋อ
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
ก็คือแฟนโบ๊ทชื่ออินครับง่ายๆ
เฮ้ยพี่แก๊ก
นะฮะ
โอเคครับผมตอนนี้ใครได้อะไรบ้างโอ้ยได้ยาเพื่อนโอ้โหยา
อ๋อไม่ใช่
บรรเทาความ
เอาไป
อุ้ยเลเวล
เจ็บปวดอู้ได้ชุด
เลเวลเก็บ
โอ้อะไรวะมาแย่งกันได้ไง
โอ้ยได้เสื้อเกราะเสื้อเกราะ
อู้ได้ดาบ เก็บดาบเอ้ยถือว่าได้ของดีอยู่
ได้อ่าน
มัวละนิด
อุ้ย ไปฆ่าแม่มดดิ
เฮ้ย Lucky Village Lucky
เฮ้ยกอง
ใส่
Village
โอ้โหจริงเถอะ
เอ้ย
โอ้ย
อุ้ยได้ธนูมา
มรกต
อุ้ยตื่นเต้น เลย
ไอ้ป้อมทำไมมึงได้แต่ของแย่ๆวะ
อ้าว ป้องทำระเบิดทำไมเนี่ยแบบจะพังละ TNT ด้วยอ่ะอ๋อไม่
ไอ้
โอ้ยของ
ระเบิดเลย
นัดขุดนัดขุดนี่นัดเอมเบอร์
หาย
ฮะ
นัด
ของหาย
เอาไว้แรกเนี่ยไว้แรกกับพวก
แป๊บ
NPC เนี่ย
ที่ขุดเพชรไม่มี
อะไรวะ
เอาจิบหายแล้วอันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน คือตอนนี้ผมมีเพชรอยู่15 เม็ดครับ
นี่ผมไม่มีอะไรเลยในทั้งตัวเนี่ย
ป้องขุดแล้วป้องเก็บป้องขุดแล้วป้องเก็บ
มีแต่
เออแบบเปิดปุ๊บเก็บปั๊บอ่ะเข้าใจปะ
เปิดปุ๊บเก็บเลย
คือมันได้แต่อะไรไม่รู้อะได้อะไรในหิมะ เอามา
ป้องเดือดสวย
อ้ายตกอีกแล้ว
เรื่องป้องเดือดสวย
ยิ่งกว่าไบอันยิ่งกว่าไบอัน
บ๊ายบายโบ๊ท
เปลี่ยนจาก
โอ
โอ้
้
โหกูไม่อยากเสี่ยงเลยเนี่ยขอ
Lucky Block เป็นว่าเป็นซีรีส์ไบอันได้ไหมครับผมไบอันประจนภัย
เดือดสวย
เออต้องเปลี่ยนเป็นซีรีส์นี่
อะไร
unlucky
โอ้เชิต
หมูอะไรของมึงเนี่ย
หมดยังยังไม่หมดนี่เหลือเยอะเลย
อุ้ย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 ได้รองเท้ารองเท้ารองเท้า
นัดตรงนี้พี่ที่ขุดทองนัด
วิดาบ
ตรงนี้ที่ขุดทองนัดเห็นทองปะทองตรงพีระมิดอะไปขุดหน่อย
แป๊บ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 
อ้าวสวยแล้วโบตายอีกแล้ว
ทำไมยิ่งเล่นยิ่งหลอน
จริงเลยจริงเหรอ
นัดขุดมานัดมาขุดทองอะไรเลย
ได้อะไรอ่ะ
นัดมาขุดทอง
พี่ผมก็
นัดมาขุดทองให้เขาหน่อยดี
ไม่มีที่ขุด
เออ
อุ้ยได้ของเต็มเลย
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
นี่
ได้เป็นตกปลา
<laughs> เด็กตกปลา
อ้าว เออ
โอ้
พี่บอลผมอุตส่าห์ได้ของได้เยอะแยะ
ทำไมมันได้แต่ของร้ายๆโอ้ยอยู่ใกล้ป้องเนี่ย
ฟองไม่โคตรพาสวยที่หายโอ้โหตัวมันเริ่มเลย
เอาวะ
ฮะวันนี้พบกับรายการป้องพาซวยนะฮะ
ดาบดาบ
ได้อะไรอ่ะ
บทเรียกผมว่าไปอันเดี๋ยวนะ
เฮ้ยได้เพชรอุ้ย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 เพชร30 เม็ดแล้ว
เก็บเก็บนิดเก็บ
เก็บก่อนครับผม
เป็นแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้อะไรเลย
ไอ้นัทครับน้องๆบอกว่านัทน้องๆบอกว่าเนี่ยนัทน้องๆบอกว่า
ไม่ได้ดาบ ไม่ใช่เพชร
อะไรวะ
ใต้พื้นที่มันตรงเนี้ยที่มันมีแสงขึ้นข้างบนเนี่ย แต่เนี่ยไอ้บ่อน้ำเนี่ยมันมีเหล็กอยู่ข้างในกองประมาณแบบ
อ้าวดี
อ๋อ
ไปเก็บด้วย
เหรอ
เราไม่ฆ่า
เอาตรงๆไหมพี่ตั้งแต่เล่นมาแม่งได้แต่แอปเปิลอ่ะ
จริงๆ ผมว่าเราขุด lucky block ให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วค่อยขุดทองทีหลัง
อุ้ยอุ้ยได้ดาบแล้วได้ดาบแล้วอุ้ยได้ดาบแล้ว
เก็บดาบเก็บดาบเก็บดาบ
เฮ้ยต้องปีนขึ้นไปต้องปีนขึ้นไปตี
โอ้พาย
ต้องปีนปีนเร็วปีน
แอปเปิ้ล
จะขึ้นยังไงวะ
ปีนดิปีนดิปีนดิรออะไรปีนดิปีน ปีน
อยู่กับป้องก็ดวงร้ายที่หายเลย
ปีนดิปีน ปีนปีน
เอา
ป้องพาสวยที่หาย
ก็บอกแล้วนี่พบกับรายการป้องพาซวยนะฮะ
อุ้ยทอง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 
โอ้โหขยะเต็มตัวคุณเลย
อุ้ยทองทอง
เมื่อกี้อยู่ใกล้ป้องปั๊บระเบิดเลยแบบตู้มโอ้โห
เออ
ตู้ม ถ้าเป็นโกโก้ครันช์
กินนั่นกินนั่น
ป้องพาสวยอะ part นี้ แต่จะสวยไม่สวยรอดูตอนท้ายป้องอาจจะแบบ ทำไอ้นี่ก็ได้แบบแผงฤทธิ์แผงฤทธิ์
ทำผลงานดี
แผงฤทธิ์แผงฤทธิ์
แผงฤทธิ์ แหมพี่แผงฤทธิ์อะไรคนเล่นไม่เป็นแผงฤทธิ์อะไรตอนนี้
เออ
มันไม่เป็นไรมันแค่
หาหีบก่อน
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยว
เปิดกล่องแล้วไม่เป็นไม่บอกใช่ไม่ต้องเอาเข้ามา
เออ
เออ
อ้าวพูดนี้ได้ไงเสียใจกับ
โอ้ยร่วง โอ้ยโอ้ยร่วง
ไม่มีเนื้อหน้าหก ของปีศาจ
ปีนขึ้นไปด้วย
ทอง
นี่
พี่นัทอยากได้กล่องนั้นน่ะ
มันมีเดี๋ยวกำลังขึ้นเหมือนกัน
พี่โบ Nether Star คืออะไรแวะ
ฮึบ อุ้ยเอเมอรัล
วาบวาบ
โอ้โหเสียงอย่างดัง เหล็กอยู่ตรงนี้ไอ้ทองนั้น
โอ้ย
ใครเขาเอากล่องไปวางไว้งั้นนะผมเป็นไง
อะไรเนี่ย แตงโมประภัสสร
อ้าว
เฮ้ย
lucky เหมือนยังอ่ะ lucky block อ่ะ
เฮ้ย NPC แลกชุดโอ้โห
ยังพี่
NPC แลกชุดเกาะไม่อยากได้เลยอยากได้ NPC แลกยา
เดี๋ยวนี้นะ
เอาของเข้าตัวหมดอุตส่าห์โยน
หูดาบ
ปีน
ทิ้ง
ปีนปีนขึ้นไปูเอา
ร้สึกแหลกโอ้โห frame rate ตก
เอาละครับวิธีการแกล้งเพื่อน
สุด
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนอย่าได้
ปีน
NPC อะไรอ่ะเฮ้ย
ปีน
NPC ดาบเฮ้ย NPC ยามาแล้วนิฟ NPC ยานิฟ
ได้แล้วพี่โอ้โหความหวังเราความหวังเราพี่
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ทีมผมอยู่กับใครเนี่ย
มันช่วยกัน
ไม่อันนี้ต้องช่วยกัน
เราช่วยกันหมด
อ๋อ
กล้องนี่จะไฟใช่ไหมจะไฟใช่ไหม
นะครับผมขอแลกยา2 ขวดเลยครับผม3 ขวดเลยครับผม
โอ้โห คุ้ม
obsidian อีกแล้ว
พี่แก๊กไม้ โหได้ทุกอย่างไม้หมดเลย
อุ้ย
เฮ้ยมันแลกได้แค่อันเดียวอ่ะมันแลกได้แค่ขวดเดียวอ่ะ
บล็อกจะหมดแล้วเหรอ
อ้าว
เอา lucky block จะหมดแล้วเหรอเอางานเข้า
จะหมดแล้ว แล้วเอาบล็อกนู้นจะไปเอาไง
ก็ขุดทางไว้พี่ขุดทางไว้
แล้ว คิดบล็อกแล้วน่ะแล้วคิดบล็อกกันนั้นน่ะ
อะไรเว้ย
โอเคครับผมบอกเลยว่ารอบนี้นะฮะ
โอ้โห ลูกงู
เราน่าจะไม่มีชุดเพชรกันใส่นะครับผม
โอ้ย
พี่ผมได้ลูกงูกับธนูมาแล้วพี่
วัดเดดวงประทีปวัดเดดวงประทีป
ว่าจะดวงประทีป
คืออะไรวะฮอตเดินดวงมาที่
เพื่อไม่ มันไอ้นี่ไงลงมอดไทยไว้ไง
อ๋อ
โอ้โหวัด ได้มาแหว ได้แมงมุมออกมาทำไม
นะฮะวางขึ้นไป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 
โอ้โหได้หนมปังพระเจ้า
เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะครับ
หุ้ย
โอ้แหลก
EXP
เฮ้ย หมดแล้วเหรอ
โอเค
EXP
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมั้ง
พี่
หมดแล้วขุด
หมด
ฮะ
ทองขุดอะไรรวมเลยรวมของเลย
แล้วอ่ะ
ไม่มัน
ยังพี่ยังเหลือตรงนี้อีกเนี่ย
ยังเหรอ
เนี่ยที่แม่งลอยอยู่เนี่ย
เราก็ไม่รู้ด้วยว่าอะไรมีค่าบ้าง
เอาไง
ก็อะไรที่มันทำเป็นดาบเป็นเหล็กได้ไว้ฟันอ่ะป้องคือมีค่าหมด
เอาไว้สู้ป้องเอาไว้สู้อ่ะเข้าใจไหม
เออ เอาไว้สู้อ่ะ เก็ตปะ
ของเอาไว้สู้อ่ะ
เก็ตปะ
มี อีเตอร์ทอง
หนึ่ง
เฮ้ยน่าจะสู้ได้ขอแค่มีดาบพอเว้ยเฮ้ยหูยบล็อกเพชรบล็อกเพชร
เดี๋ยวได้บอกครับ
ดาบมีแล้ว
เฮ้ย
เราไม่มีที่ขุดนะ
โอ้ย
เฮ้ยเห็นบล็อกเพชรเปล่าเห็นบล็อกเพชรเปล่า
โอ้โห ไหนพี่
ไหน
เนี่ยโดดดึกๆเนี่ยตรงที่เปิดรายการอะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เราไม่มีที่ขุดอ่ะ
วิ่ง
มีเพชรผมมีเพชรผมทำที่ขุดได้
เราไม่มีไม้อ่ะ
ไม้เราเสกไม้ต้องเสกอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา
เดี๋ยวผม
สปาวเยอะจน frame rate ตก
นี่ไงไม้เนี่ยหูตัดเลยเนี่ยหูเนี่ยไม้เนี่ย
โอ้โหนั่นเนี่ยไม้เต็มเลยนะ
เออไม้เนี่ยไม้
ไม้ตัดไม้แล้วตัดไม้
พี่ lucky block เราหมดจริงนะเนี่ยผมมองดูละ
เอาเหยียบทอด
เฮ้ยอย่างไงเราอย่างน้อยเราก็ชนะเห็นบล็อกเพชรข้างล่างเมื่อกี้ไหม
หมดแล้ว
เห็นป่ะ
โอ้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมฆ่าตัวตายครับ
เฮ้ยความหวัง
อาหารหมด
ยังไง part นี้ก็น่าจะหมูหมูครับนะฮะน่าจะหมูหมู
สบายพี่ผมว่า
เออการแพ้ของเราน่าจะหมูหมูอยู่แล้วนะฮะ
โอ้โหคนให้
เฮ้ยไม่ของพี่
โอ้โหดูเห็นเพชรไหมเมื่อกี้เห็นเพชรไหม
อ๋อ
พูดอะไรไม่ให้เกียรติป้องเลยวะ
นะป้องมีอาวุธเลยนะป้องใหม่ที
อะไรวะ
มีอีเตอร์พี่
โคตรช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวดาบจากกูไปก็ได้
สีทอง อีเตอร์ทองเนี่ยนะไม่อยากจะคุย
มีเจอทองมาด้วย
ท้องเว้ยโคตรเท่
น่าคุยมากเลย
อ้าวโหถือว่า
เอาก็
เฮ้ยได้เพชรเยอะมากใครเปิดได้อ่ะอยากจะรู้
ฮะ
ใครเปิด
ผมไม่ได้เพชรเลยพี่ผมได้แต่อาวุธอะพังเนี่ย
ไม่ใครเปิดบล็อกเพชรนี้ได้อ่ะมันเพชรเยอะมาก เนี่ย
แล้ววิธีรวมของกันนี่รวมไงเหรอ
ก็เก็บไว้ในกล่องเดิมไง ต้องเก็บไว้ปะล่ะ
เฮ้ยเพชรนี่ไม่ใช่ว่ะ
ของเรามีเนี่ย มีแอปเปิลทองคำ
เฮ้ยเพชรนี่ไม่ต้องใช้นะเพชรนี่เป็นของ map เก็บครับ
ประตูมิติ
อุ้ยอุ้ย
Nether Star
เฮ้ยเพชรนี่เรา
แล้วก็ดาบ
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยใครมีดาบช่วยด้วย
เพชร เฮ้ยเพชรนี่เราไม่ใช้นะเพชรนี่เป็นของเพชรนะเราไม่ใช้นะโอเคป่ะ
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยก่อนดิ
ช่วยอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่บ๊อบเนี่ยพี่บ๊อบ
พี่บ๊อบ
พี่บ๊อบโอ้
บ๊อบคือใครวะอ๋อพี่บ๊อบร้านไหนสวัสดีครับพี่
พี่บ๊อบบ๊อบไม่ใช่บ๊อบ
อ๋อบ๊อบ
บ๊อบซอมบี้
บ๊อบที่เป็นเพลงว่า
อุ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
นี่ยาพี่บ๊อบไงนี่ยา
ไอ้บ๊อบเต็มเลยกูไปแล้ว
เอ้ยฆ่าบ๊อบดิ บ๊อบลุยแอคเตอร์ทองแอคเตอร์ทองเป็นประโยชน์
บ๊อบ รู้จักป้องเปล่า
นี่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เอื้อ
ไอ Nether Star ทำอะไรไม่ได้ฮะ
บ๊อบ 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 เอ้ยบ๊อบเห็นแล้ว อุ้ยโอ้โหขอโทษบ๊อบ
ไหนไหนบ๊อบไหนบ๊อบ
แม่งตีแรงมากเลย
อุ้ย
นี่แย่บ๊อบ หลับ
เอา
สวัสดีครับ
ฆ่าบ๊
บ๊อบ
พี่บ๊อบ
อบได้ยังอ่ะฆ่าบ๊อบได้ยัง
ก่อนจะฆ่าพวกตัวสัตว์ประหลาดพวกนั้นอะเราฆ่าบ๊อบให้ได้กันก่อนเฮ้ยอย่าไปขุดเพชรนะตรงนั้นมันเพชรของ
ไหนบ๊อบอยู่ไหน
map เราจะไม่โกง
อะไรเหรอ
เพชรตรงนั้นเป็นเพชรของ map จะไปขุด
ไหนเพชรตรงไหนวะ
ตรงพื้นฐานดูตรงนี้เนี่ยโคตรเยอะดูดิ
ไหนพี่
ไหนวะ
อ๋อ
ตรงบ๊อบอะดูดิ เนี่ยนัด
อ๋อเพชรของแมปเหรอ
บ๊อบมา
โอ้ยบ๊อบมาไปแล้วบ๊อบ
บ๊อบบ๊อบเจอกันบ๊อบเราไปก่อนแล้วบ๊อบ
เดี๋ยวใส่ของก่อนผมพร้อมครับ
โอเค
เตรียมพร้อมก่อน นะครับ
นะฮะ
เตรียมพร้อมเข้าไว้
บล็อกเพชรอยู่ไหนวะที่พี่จำได้บล็อกเพชรตรงที่ระเบิดไปที่นึงอ่ะบล็อกเพชรอ่ะเดี๋ยวไปขุดของก่อน
เราต้องเตรียม
แล้วก็เราจะรวมเรา
เราต้องไปขุดของกันก่อนนะฮะ
จะมารวมของกันว่าเราจะ
นี่ไงบล็อกเพชร ชึบ ได้แล้วหนึ่ง
น่าจะสู้ได้ป่ะน่าจะสู้ได้ป่ะลูกแทงอ่ะ
ได้พี่ได้ผมมีอาวุธเต็มเลย
พี่มีอาวุธแล้วก็ยา3 ขวดอ่ะน่าจะสู้ได้อยู่เหมือนกัน
กูไม่มีเอา
ผมมีดาบสองอันอ่ะ
ผมมีดาบ2 อัน
5 นาที ต้องปราบมันให้ได้
5 นาทีเหรอ
โอ้โห น่าจะยากว่ะ
20 ตัว อย่าแลกยาให้
งั้น
20 ตัว
ป้องด้วย อย่าแลกยาให้ป้องด้วย
งั้น งั้นน่าจะยากน่าจะยาก
เยอะนั่นอ่ะ <laughs> ที่มีไฟแช็กไหมผมมี TNT อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงจะระเบิดแบบเลยเหรอ
<laughs> ระเบิดบอสไงพี่
โอเค
เริ่มเลยพี่
ยังบอกเลยเหรอ
ใส่พร้อมละ
เฮ้ยบ๊อบมา
ขอ
โอ้ยบ๊อบอ้อป้องนั่น <coughs> บ๊อบ
อ่ะโหให้กูทิ้งของไม่ได้ ทิ้งให้กูเองเลยเหรอ
เฮ้ยฟันดาบ ฟันออกไป
โอ้แหลกแหลกแหลก
ฟันออกไป โอ้ยป้อง ดีดมันมาทำไม เดี๋ยวจัดการเอง
ดึงมาให้เว้ย ดึงมาให้
บ๊อบ มือเปล่า
อ้าว โอ้ย
อุ้ยไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามา
นะผมมีดาบนะครับผม
เอา อะไร ไอ้ลงยังไง
ด้วย
ชุด
อะเอาลงยังไงอ๋อ
เฮ้ยทุกคนเต็มของ <laughs> พูดแต่ยุ่งกับบ๊อบ
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้ชุดบ๊อบด้วยเหรอ
ได้พี่ได้ชุดีบ๊อบด้วย
ด ดีดี
มีบ๊อบบ๊อบจริง
แล้วถามว่าทำไมไม่ทำชุดเพชรรองเท้าเพชรนะครับผมก็บางทีอะเราอาจจะแบบเราไม่ต้องใช้ไงเราแบบมียาอยู่แล้วเว้ยน้องๆเราก็
เท่ พี่บ๊อบผมแทงแล้วพี่
โอ้ทุกคนใส่ชุดกันเต็มสูตรดูป้องสิ
ได้
<laughs> I am skin Minecraft
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวไอ้พวก lucky NPC ไปไหนหมด
ต้องเอา Lucky NPC มาใช้นะให้ใช้เป็นประโยชน์นะแลกของได้คุ้ม
อยู่ไหนวะอยู่ไหนหมดอ่ะอยู่ไหนหมด อยู่ข้างล่างหมดเลยเยี่ยมเลย
ตามนี้ไปครับเราตามนี้ไปเอ้า
ฮะ
นิฟอยู่นี่นิฟ lucky อยู่นี่
ไหนครับไหนโอ้เจอแล้วกระโดด
อ้าวรองเท้าทำไปแล้วใครเอารองเท้าบ้าง
กระโดด
แหลก
อ่
เอ
รองเท้าเพชรรอง
า
า
เท้าเพชร
ให้ป้องเถอะ
มีแล้วของมีแล้ว
ใช้อะไรบ้างอันนี้ใช้ดาบ
อุ้ยร่วง
อ่ะป้องอ่ะ
ธนู
ป้องมีดาบเปล่าดาบแบบดาบเรืองแสงอะ
นี่ไง
ดาบตาบอ
มีแต่ยังไม่ได้เอาออกมา
ไหน
โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาไปบูนะป้องเดี๋ยวพี่ให้ยาป้องขวดหนึ่ง
อุ้ยยาลักกี้
อ่ะป้องเฮ้ยไอ้ดัดแลกยาลักกี้มาจะได้มีคนละขวด
ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บใครกดที่ขวามันอยู่
พี่
โอเคครับ
อยากได้ธนูอ่ะ
ผมแลกยาลักกี้มาอันหนึ่งนะครับผมอยากให้ธนูเหมือนกันธนูแลกกี่อันอ่ะ
24พี่ผมมีลูกธนูอยู่22อัน
24 อะไร ลูกธนูมันลูกธนูใช้แค่อันเดียวพอมันจะไม่จำกัดมีอันเดียวคือมันไม่จำกัดเลย
ตอนนี้ อ้าวเหรอพี่ โหโคตรโกง ถ้างั้น
โอเคใครเอายาลักกี้บ้างผมมีขวดหนึ่ง
นะ
เอา
ป้องมีแล้วใช่ปะ
มีแล้วพี่ยังไม่มีรองเท้าเลย
พี่ให้ป้องมาแล้ว
ผมยังไม่มีพี่สองขวดเลยพี่กับพี่นัทด้วย
โอเค นัดแรกเองเลยมีพี่เหลือสอง
ไม่มีเพชร
เพชรกี่ขาดกี่เม็ด
เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปก่อน ปีนเหนียวเนี่ย
แป๊บนึงนะเอือก
ห
หลงอ้าว
ไม่ตายอีก
มดแล้วเหมือนกันนะหมดแล้วเหมือนกันนะ
แพ้ ต่อย ต่อยที
ตีอะไรกันอยู่เนี่ย
มียาแค่คน
ตีมา
สุดท้ายนะ
ฮะตีอ๋อ
ตีหน่อยตีหน่อย
นี่หลับเลย
มียาให้คนสุดท้ายอ่ะ
ผมจะขุดไงดีเนี่ยอ่ะขุดขึ้นไปอีกแล้ว
มียาคนสุดท้ายอ่ะเอาไงอ่ะป้องรองเท้า
ตีอะไรกันอยู่อ่ะ
แป๊บนึง ไม่มียาลักกี้อ่ะ
ขุด ขุดขุดี
เฮ้ยม ลักกี้แล้ว
ขุด
โอเค
เฮ้ยทะลวงขึ้นมาถึงข้างบนละ สบายแล้วนิด มา
อ่ะป้องหมวกป้อง
ถึง
ไป
ไหนอ่ะ
นั่นไงนี่ไงเนี่ย มาพร้อมยัง ใส่ของเสก
แป๊บ
ผมยังไม่ได้ยานะพี่
อ๋อ
เน็บยาไป
ครับพี่
ทุกคนเดี๋ยวเรากินยากันก่อนนะมารวมตัวกันครับผม
โอเค
แป๊บนึงไปแลกลักกี้ก่อนใจเย็น
เร็วเร็วเร็วยา5 นาทีครับยาที่อยู่ได้ทั้งหมด7 นาที5 นาทีครับผมเต็มที่แค่5 นาที ฟุตทนไฟ3 นาทีคือเวลาจำกัดของเรามีแค่3 นาทีเว้ยทนไฟจะหาย
เย็นลัคกี้อยู่ไหนวะ
เราจะเริ่มจากบอสตัวไหนก่อนดีพี่
เราต้องปล่อยทีเดียวเลยเนาะบอกว่ามันอาจจะแบบไม่นี่ไปแล้วปล่อย10ตัวทีละ10ตัวแล้วกัน20 ตัว
อ๋อ ถ้างั้นเอาของผม5ตัวก่อนไหมพี่
แล้วของพี่5ตัว
โอเค
ต้องบอกเลยจะโชว์กากให้ดู
ใคร ใครอยู่ใกล้นิดนี่ลำบากนะ
ช่วยกันช่วยกัน
เอ้าเรื่อง lucky block อยู่ไหน
ปอง ขำ
NPC
เอ้ย lucky คนพีที
ที่มันเป็นชื่อไงมันจะเป็นชื่ออะ
หาอยู่เนี่ย อ๋อเจอแล้ว ลง
พี่แต่รอบนี้โชคดีนะได้ดาบเต็มหลอดมา2อันเลยพี่
เออใช่รอบที่แล้วแม่งได้ดาบไม่เต็มหลอด
ได้แต่ดาบไม่เต็มหลอดมา
นิฟจะได้ธนูอ่ะนิฟ
อ่าพี่โบ๊ทจะยิงไหมพี่
เฮ้ยขอ ดู
ให้พี่โบ๊ทดีกว่าพี่โบ๊ทยิงแม่น
เฮ้ยโอ้โห Ender มาแล้ว Ender มาแล้วผมพร้อม warp ไปอยู่ที่อื่นครับผม
เออ
อ้าวขาดเพชร4 อันวะ
เฮ้ยเรามีเพชร 2อันเองอะ
เอา
อ้าวไม่ได้หรอแล้วบล็อกเพชรขุดไปยัง
ได้ ถูกไปแล้วไม่พอ
ขาดไป
ข้างล่างมีเหล็กข้างล่างมีเหล็ก
ขาดสี่อัน เราเอาจากแบบมาสักนิดนึงไหมพี่
ไม่ได้ไม่เอามันโกงไป
อ๋ออ๋อใช่มันโกงใช่ไหมพี่
มันโกง โอเคไม่มีก็คือไม่มีโอเค
เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้พี่เรามีแค่ดาบก็พอแล้วช่วยกันลุม
เออ โอเค
ก็เป็นกันแค่อย่างนั้น
นั
พี่เราต้องลุมได้ดิพี่
ดเอา
พี่นัทชักช้าว่ะ
ฮะกำลังขึ้นนะหาทางขึ้นไม่ได้
ขุดผมขุดทางขึ้นอยู่อะเนี่ยผมขุดทางไต่มา
ตายเลย
ทางตรงไหนทางตรงไหนทางตรงไหน
ต้องใช่ไหม ตรงเนี้ยพี่เห็นไหม
รู้สึกเสิร์ฟ
บนหัวผมอะ
ไหน ตรงนั้นเหรอเดี๋ยว
เห็นชื่อยัง แถวๆเนี้ยพี่
เห็นแล้ว กำลังหาทางขึ้นอยู่
มันจะมาโผล่ตรงแถวไหนนะ
นี่ frame rate ตกไป
ตกนิดนึง
อ๋อเนี่ยทางขึ้นเห็นแล้ว
นี่ ตกหวบเลย
ค่อยๆไต่ขึ้นมาใช่ไหมพี่
เออเนี่ยค่อยๆตายแล้วจะถึงแล้วถึงแล้ว
นั่นแหละ นะพี่ผมพร้อมละ
มา
มา
พร้อมไหม
พร้อมแล้วพี่
พร้อม
พร้อมไหมป้อง
กินยาก่อนนะ
ก็ได้วะ
พร้อมก็ได้
กินยาก่อนพี่กินยาก่อนกินยาก่อนกินยาก่อน
กินยาก่อนครับผม
กินเลยเหรอ
กินเลย
กินเลยกินเลยกินเลย
พร้อมปล่อย
พี่บอสกินยาไงวะ
อือหือ
กดคลิกดิ
ที่ขวา
อ๋อ
ลุยลุย
อือหืออือหือ
ตาย
โอ้โห งง
เอ้ยมืดโอ้ยมืดมืดมากเลย
โอ้ โอ้
โอ้
อ้าว
เอาละ
ครับ
เมื่อกี้ครับบอกเลยครับผมว่าเมื่อกี้บอก
ตอนนี้มืดครับ
บิน
เลยครับว่าเซิร์ฟดับครับผมปล่อย10ตัว
10
ค้างกันเลยทีเดียว
โว
นี่ไง
้
ตายตาย
มองไม่เห็นเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยมันเรียกลูกน้องซอมบี้มา
โหจอนี่มึนมาก
โอ้โหมืดสู้ Ender มืดให้เคลียร์ Ender ให้ได้ก่อน
โอ้มืด โอ้พี่จอผมยืดด้วยอือหืออื้อ
เอนเดอร์
ตายตาย
หือ
คำรามอ่ะคำรามอ่ะ
โอ้
เอา mutant ลูกหนึ่งครับ mutant ลูกหนึ่ง
สู้เหรอสู้เหรอ
มีทางรถหนึ่ง
เอาเร็วมาช่วยแล้วนิฟมันมาช่วยแล้วอุ้ยมืดมืด
โอ้ยโอ้ยจอยืด
โอ้ยพี่
มืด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 
จอยืด
ช่วยผมสู้ฮักหน่อยพี่
จอยืด
ได้คนทักมาแล้วได้คนทักมา
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยหน้ามืด
แล้วนี่นิฟอยู่นี่นิฟ
ลูกสองลูกสอง
หน้ามืด
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยตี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 
อุ้ยมัน
ตีมัน
ตีตี
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง Enderman ตาย
ตีมันนิฟ นิฟ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Enderman ตาย Enderman ตาย
Enderman ตาย
กดมั่วหมดแล้ว
Enderman ตาย
โอ้ยบินบินบิน
อุ้ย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 
บินโอ้ยบินโอ้ยบินโอ้ยโดนอะไรเนี่ย
โดนอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยถอยอ๋อเป็นวงพี่
ควันไงควันไงควันล่ามันไง
บิน วิเดอร์แมนสต็อป
ไปมีตัวไหนอีกตัวไหนอีกเร็ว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 
อุ้ยโดนลุมพี่ช่วยด้วยโดนลุมเต็มเลย
ไหนพี่ไหนไหน
ตบมันนี้ตบไปเลยตบไปเลยป้อง
ไหนใคร
หมดแล้วเหรอ
ยัง
นี่
อุ้ยไล่
พี่ยัง
ไงนี่ไง
เต็มเลย
อุ้ยมืด
ไหนไหนไหนอุ้ยมืด
มันกำลังเบิดมันกำลังดูมันกำลังดูตัวมันเอง โอ้โห
มืด
ulti ulti มัน
มืด
ulti มัน ulti โอ้โห ulti ulti
มืด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลก
มืด
ulti ulti โอ้ย ulti
เอื้อเอื้อ
อู้อู้อู้
มืด
ปิวปิว
ulti ไปฟันกงฟันกวาง
พามา
โอ้ยโอ้ยมือแทง
แยกล่างเหรอแยกล่างเหรอฮะไปไหนเดี๋ยวตัว
อุ้ทำไมฮะอุ้ทำไมฮะ
อุ้ย
อืม
โดนดูด
อ๋อ
เอาไปไหนมันไปไหน
โดนไฟดูด
โดนไฟลวก
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
มาต่อครับผม
เดี๋ยวแช่น้ำก่อน
ไปทืบมันทืบมัน
โอ้ย
อุ้ยอันตีอีกแล้วอันตี
มาผม
โอ้ยระเบิด
อีกแล้ว
เร็ว
โอ้ย
เออ creeper
อุ้ย frame rate ตกอุ้ย
เปอร์
creeper โดนคอนมายาตึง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 ตายตัวหนึ่ง
คิปเปอร์หลา
creeper ตายตัวหนึ่ง
โอ้โห
อืม
ระเบิด
อุ้ย
หมดคำบรรยาย
วัวมัน
creeper
บูไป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 
creeper creeper ต้องเจอคอน
ฟันฟัน
mutant ต้องเจอคอน mutant ต้องเจอคอน mutant โอ้โห
อืมอืม
โอ้โหโอ้
โอ้ยเลือดรถ
อืม
โห
เลือดรถ
อุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยแล้วลงมาโคต
เราอย่าไปยอม
รลึกเลย
เราอย่าไปยอมหมดยังหมดยัง
จะขึ้นยังไงอ่ะ
เฮ้ยป้อง ป้องอยู่ช่วย
อ๋อ
ข้างบนหมดยังข้างบนหมดยัง
หมดยัง
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
โอ้ creeper แล้ว
ข้างบนไม่เหลือแล้วอ่ะ
creeper ระเบิดโคตรโหด
ปาบอล
ข้างบนเหลืออยู่
Ender ละ ปาบอล Ender แล้ว
เหลือตัวอะไรเหลือตัวอะไร
เหลือซอมบี้
มาเอ้า หมดแล้วเหรอ
เหลือซอมบี้เหลือซอมบี้เอาซอมบี้หมดแล้วมีอีกไหม
อ๋อมันขึ้นไม่ได้อ๋อมันติดน้ำแข็ง
อ๋ออ๋อ
ขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นไม่ได้
ติดน้ำแข็งติดน้ำแข็ง
เดี๋ยวพี่ผมไป Ender แป๊บนี่พาไปแล้ว ไม่รู้ขึ้นตรงไหนไป Ender ไว้ก่อน เออขึ้นมาแล้วโอ้ย
มาแล้วฮะหมดแล้วอ่ะ
พี่ไปแล้ว พี่ไปเดิมแล้ว
เอ้ย
หมดแล้ว
อุ้ยล่วงแกเอ้า
ไปเลย Ender
โอ้ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไปแล้วลุงเราขึ้นแล้ว
โอ้ย
Ender มาแล้วเฮ้ยเรืออยู่แมงมุมนี่ไงหมดอะไรแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
เอ้าเหลือตัวเดียวด้วยอะพี่
มุมอ่ะ
เออหมดแล้ว
โอ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะติดน้ำแข็ง
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย ขึ้นมาป้องขึ้นมา
เออ เออ
เออ
อ้าว
โอ้ขึ้นลำบากจริง
โอ้ยป้องทะลุก็จบแล้ว
เออ
โอ้โหแล้วแบบแหลกมากโคตรอุปสรรค
แมงมุมแมงมุม
เอาไงพี่เอาแมงมุมยังเหลืออยู่เหรอ
แมงมุม นี่ไงนี่ลงแล้ว
ไหนอะ
หมดแล้วมั้ง
เออหมดแล้ว
โอ้เมื่อกี้นี้ปังตาย
เหลืออะไรกันพี่
แล้วควันนี่คืออะไรอะ
เหลืออย่างเดียวแล้วเหลืออย่างเดียวผม
ฮะ เหลืออีกเหรอ
เหลือดิ
แอปเปิลเอาแอปเปิลมาลูก
เหลืออะไรวะเหลือสู้กันเอง
อ่าพี่ ฮะใช่พี่
ฮะ
เออ
เฮ้ยพี่ผมได้ค้อนฮัทเอามาทำอะไรได้วะ
เออ
ไอ้
เอออืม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 
ตีบินเลย
เดี๋ยว
อืมอืม
อ๋ออ๋อ
ให้โอกาสผมก่อนให้
อืมอืมอืม
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
ผมไม่ได้
ทำอะไรโบ๊ท
โอ้ย
ไม่ได้ดูเลย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทล่วงมา
ไปโดนลุมโดนลุมโดนลุม
โอ้ยนิฟช่วย
นี่ไปไหนนี่
โอ้ยโอ้ยขอโทษ
พี่ไปไหนพี่ ไปไหนพี่
ไปลวก
โอ้ยค้างค้างค้าง
นิฟ นิฟ
ไปไหนโบ๊ทโบ๊ทไปไหนโบ๊ทเพื่อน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 ไปไหน
ไปแล้ว ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว อุ้ยอุ้ย
มาดิไม่ต้องสู้เองคือจบภารกิจแล้ว
โอ้ยป้องตามเหรอตามเหรอตามเหรอ
โบ๊ทว่าไงโบ๊ทเพื่อนว่าไง
ว่าไง
ตามเหรอตาม
ล้อมละลา
อ้า
เหรอ
ยสลายหายไป
ว
โบ๊ทเอาไปโบ๊ท
หัวใจที่เคยเข้มแข็ง
เดี๋ยว
ครับพี่
ไอ้ด้านปลาเหมือนเองปลาใส่พี่เลย
ผมบอกแล้ว
นิฟอย่าเพิ่งนิฟไปโอกาสกูก่อนนิฟไปโอกาสกูก่อนนิ
ป้อง จะสู้เหรอ จะสู้เหรอจะสู้เหรอ
ฟ ไม่มีวุฒิ
จะสู้เหรอจะสู้เหรอ เอือตายไป ไหนเหลื
เหลือนัด
อพี่นัทใช่ไหม
เออเหลือนัดสู้ดิสู้ดิ
เหลือพี่นัทใช่ไหมมา
โอ้โห แล้วมาเกิดตรงนี้
ไหนไหนพี่นัทไปไหนละ พี่นัทไปไหนละ พี่หาพี่นัทไม่เจอ
นัดเป็นล่องหน
ทุกคนจู้ๆนะฮะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ทุกคนจู้ๆนะฮะ
พี่กระโดด เฮ้ย กินกิน
พี่นัทผมบอกเลยป้องยังไม่เคยทำอะไรพี่
ไหนไหน
เอ้าแป๊บนึงนะไอ
เลยนะ
ปัน
โบ๊ทตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่เหลือผมกับ
เออ
อ้าวได้เรื่องดิ
พี่ ปั่นลมอยู่เนี่ย ปั่นลมปั่นลม
ไม่เว้ยตอนนี้ตีใครไม่ได้เว้ยภาพมันมืดโดนยาตัวเองอะ
อ้าว ปั่นลมปั่นลม
แล้วเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอานี่พี่โบ๊ทตีนี่หว่า
เอาเด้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 
อาดีอาดี
เอาเด้
เอาดี
อ้าวยาหายแล้ว
เอาเด้เอาเด้
เอาตี
เอาเด้
มันเลยว่ะ
ตี
เอาเด้
เฮ้ยดาบแตกดาบแตก
ได้ เอาดิเอาดิตาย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 
ผมมียาผมมียา ผมมียาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยร้อนร้อนอยากได้น้ำ คอแห้ง
เดี๋ยวน้ำเหรอ
ใช่อยากได้น้ำพี่
มา
คอแห้งมากเลย
ล้อมละลาย
โอ้ยฟอง
โอ้ย
สลายหายไป
ล้มละลายเหรอ
ตายตายตายโอ้ยร้อน
ล้มละลายเหรอ
อุ้ยน้ำ
รู้สึกร้อนร้อนโบ๊ทร้อน
ร้อนร้อน
พี่โบ๊ทได้กลับป้อมก่อน
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
นิฟเราเหลือกันสองคนนิฟเรามาเคลียร์ก่อนเรามาเคลียร์ก่อนนิฟ
ใช่เหรอพี่ ไหน
เฮ้ยบักเฮ้ยใครวะหัวหายเนี่ย
ไอ้โบ๊ทไอ้นิฟ
ไหน
ใครหัวหายวะใครหัวหาย
นิฟนิฟเราเหลือเราเว้ยนิฟนิฟ
ไหนไหน เอาฟัน
นิฟเหลือเราเว้ยนิฟ
จ้วง
นิฟ
ป้องเหลือเราไอ้
จ้วงต
นิฟ
ป้องป้อง
า
เว้ย
เหลือเราป้อง
ย
กูชนะเว้ย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท ตายพี่โบ๊ท
เอาตี ตีเล่นกันละพี่โบ๊ทเนี่ยอะพี่โบ๊ทเนี่ยอะ
ตายทำไมพี่โบ๊ทไม่ตายวะ
โบ๊ท
อุ้ยดาบแตก
ทำไมโบ๊ทมึงทำไมอะมึงทำไม
โคตรมั่ว
โอ้ยโอ้ยล่วงโอ้
เอ้ย อะไร
ฮะ
อ่ะ
ตาย
มึงลงไปฆ่ามึงลงไปฆ่า
part นี้ให้นัชนะไป part นี้ชนะไป
เราสู้ไม่ไหวแล้วพี่
Enderman ฟังไป
พี่โบ๊ทอย่าเพิ่งพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาป้องเป็นไร
อย่า
อะไร
ป้องเป็นไร
ทำไมฮะ โบ๊ททำไมฮะโบ๊ท
โอ้ยมั่วเว้ยไปเล่นมินิเกมกันเลยไหมอย่างเงี้ย
โอ้ย
ทำไมฮะทำไมฮะใครก็ได้
เอาเหี้ยวาบ
มาต่อไหมต่อ
โอ้ย
พี่โบ๊ทขอพี่โบ๊ทเถอะขอพี่โบ๊ท
ไหมต่อเลย
อ่ะ
ทีมนิฟยังไงนิฟ
อ่ะ โอ้โอ้ยล่วงล่วง
ยังไงนิฟ
อย่าเลย
อยู่ไหน
เอาแล้วผม
อย่าเลย
นิฟยังไงนิฟ
ไม่เลิกจะปิดรายการแล้วไม่เลิก
พอได้แล้ว
เอามา
มัน
เอาแล้วครับผมนะฮะก็นะครับอย่า
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืมพี่อย่าลืม
ลืมกดไลค์ subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมนะก็แล้วก็อย่าลืมนะผมไปติดตามช่องนัดกับช่องป้องด้วยนะครับผมอยู่ใต้ description แล้วก็ช่องนัดด้วยนะ
อืม
ไม่ต้องติดตามช่องนี้นะฮะ
จ๊ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมไว้เจอใหม่นะฮะ Lucky Block part ที่4นะผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมบอกเลยว่านี่เรา
ตายอยู่ข้างล่าง
แอบทำไมป้อง
มา
พี่อ่ะ
กันแบบ
โบ๊ทแอบทำไม
20ตัวแล้วผมนี่เรามากันถึง20ตัวแล้วผม
เซิร์ฟดับ
นะก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม บาย